ดีค่ะ วันนี้ verywigs ก็มี แฮร์พีชปิดผมบางจะมารีวิวนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นงานทอ Full Silk นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ เต็มบริเวณพื้นงาน ซึ่งพื้นงานของเขานะคะ ความลึกนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้ว ส่วนความยาวเส้นผมวัดจากกลางศีรษะนะคะ ยาวลงมาจนถึงปลายสไลด์อย่างนี้ อยู่ที่ประมาณ 17 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับกิ๊บป๊อกแป๊กทั้งหมด 4 ตัว สามารถเย็บเพิ่มเติมได้ หรือว่าใครที่คิดว่าเยอะไปก็สามารถ เลาะออกได้เลยนะคะ ค่ะ วิธีการใส่นะคะ ก็แค่ติดไปตรงบริเวณที่เราอยากจะเสริมให้ดูผมหนาขึ้นนะคะ ติดลงไปให้แนบชิดกับศีรษะของเราไม่ให้มันพองนะคะ เพื่อที่มันได้เป็นเชฟที่สวยงาม จากนั้นก็หวีผมตกแต่ง จะไดร์หรือว่าจะใช้ที่หนีบผมสามารถทำได้หมดเลยนะคะ นี่แม่ค้าก็มาหวีผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหนีบผมให้ดูค่ะ เป็นผมแท้ 100% เพราะฉะนั้นสามารถหนีบได้ไดร์ได้นะคะ ย้อมสีผมก็ได้ค่ะ ได้เปิดอยู่นะคะ ก็หนีบได้ไม่มีปัญหาเรื่องผมละลายค่ะร่วงนะคะ หนีบเป็นทรงก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะอีกทีนะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงก็จะเป็นบริเวณตามพื้นงานที่แม่ค้ากล่าวถึงทั้งหมดนะคะ สามารถไดร์เปลี่ยนแสกได้หรือว่าแล้วแต่เราว่าเราจะดีไซน์ยังไง อย่างเช่นแม่ค้าผมสั้นนะคะ ก็สามารถตัดให้เท่ากับผมของแม่ค้าก็ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อ verywigs มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ